แฟรงกี้ขี้ขโมย กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่เขียวขจี ที่แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นประกายระยิบระยับ ลำธารใสไหลเอื่อยๆผ่านโขดหินน้อยใหญ่ เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วดังประสานกับเสียงลมพัดใบไม้ไหว เป็นท่วงทำนองที่แสนสงบสุข สัตว์น้อยใหญ่ต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในป่าแห่งนี้มีจิ้งจอกน้อยตัวหนึ่งชื่อแฟรงกี้ แฟรงกี้เป็นจิ้งจอกน้อยที่ซุกซนและขี้เล่นเป็นที่สุด เขาชอบกระโดดโลดเต้นไปมาตามต้นไม้ โหนกิ่งไม้เล่น และวิ่งไล่จับกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นกระรอกน้อย กระต่ายป่า หรือนกน้อย แฟรงกี้ชอบที่จะแกล้งเพื่อนๆด้วยการดึงหางบ้าง หยอกล้อบ้าง จนบางครั้งเพื่อนๆก็อดที่จะบ่นไม่ได้ ถึงแฟรงกี้จะเป็นจิ้งจอกน้อยที่น่ารัก แต่เขาก็มีนิสัยที่ไม่ดีอยู่บ้าง นั่นคือ เขาชอบขโมยของของคนอื่น เมื่อเห็นใครมีของกินหรือของเล่นที่น่าสนใจ แฟรงกี้ก็มักจะแอบหยิบไปเป็นของตัวเองอยู่เสมอ ครั้งหนึ่ง เขาเคยแอบขโมยลูกพีชจากตะกร้าของกระต่ายน้อย หรือบางครั้งก็แอบหยิบลูกโอ๊กของกระรอกน้อยไปกิน วันหนึ่ง แฟรงกี้เดินเล่นอยู่ในป่าและได้กลิ่นหอมหวานของผลไม้ แฟรงกี้เดินตามกลิ่นไปจนเจอตะกร้าผลไม้ของกระต่ายน้อยวางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในตะกร้ามีผลไม้หลากหลายชนิด ทั้งกล้วยหอม ส้ม แอปเปิ้ล และองุ่น แต่แฟรงกี้สะดุดตากับกล้วยหอมลูกใหญ่ที่ดูน่ากินเป็นพิเศษ แฟรงกี้อดใจไม่ไหวกับความอยากกินกล้วยหอม เขาเหลือบมองซ้ายขวาเมื่อเห็นว่ากระต่ายน้อยไม่อยู่ แฟรงกี้ก็รีบหยิบกล้วยหอมออกมาจากตะกร้า แล้วปอกเปลือกกินอย่างรวดเร็ว เขากินกล้วยหอมจนหมดลูกโดยไม่รู้สึกผิดเลยสักนิด เมื่อกระต่ายน้อยกลับมาที่ตะกร้าผลไม้ เขาพบว่ากล้วยหอมลูกโปรดของเขาหายไป กระต่ายน้อยรู้สึกเสียใจมาก เพราะเขาวางแผนที่จะแบ่งกล้วยหอมให้คุณยายของเขา กระต่ายน้อยตัดสินใจที่จะตามหากล้วยหอมของเขา เขาเดินตามหารอบๆป่า ถามเพื่อนๆทุกคนที่เจอ แต่ก็ไม่มีใครเห็นกล้วยหอมของเขาเลย ในขณะที่กระต่ายน้อยกำลังตามหากล้วยหอม แฟรงกี้ก็กำลังกินกล้วยหอมอย่างเอร็ดอร่อยอยู่บนต้นไม้สูง เขาไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนเพราะการกระทำของเขา ในที่สุดกระต่ายน้อยก็เจอแฟรงกี้กำลังกินกล้วยหอมอยู่บนต้นไม้ เขารู้ทันทีว่าแฟรงกี้เป็นคนขโมยกล้วยหอมของเขาไป กระต่ายน้อยถามแฟรงกี้ด้วยน้ำเสียงโกรธเคืองว่า แฟรงกี้ นี่กล้วยหอมของฉันนี่นา ทำไมถึงหยิบไปกินโดยไม่บอกกันเลยล่ะ แฟรงกี้ตกใจที่ถูกจับได้ แต่ก็ยังไม่ยอมรับผิด แฟรงกี้โกหกว่า เปล่านะ ฉันไม่ได้หยิบกล้วยหอมของเธอไป เธอเจอเจ้านี่ตกอยู่บนพื้นต่างหาก แฟรงกี้หวังว่ากระต่ายน้อยจะเชื่อคำโกหกของเขา กระต่ายน้อยไม่เชื่อคำโกหกของแฟรงกี้ เขารู้ว่าแฟรงกี้เป็นจิ้งจอกขี้ขโมยและชอบโกหก กระต่ายน้อยบอกว่า ฉันรู้นะว่าแฟรงกี้ขี้ขโมย อย่ามาโกหกกันเลย กระต่ายน้อยขู่ว่าจะไปบอกคุณยายของเขา คุณยายของกระต่ายน้อยเป็นกระต่ายที่ดุที่สุดในป่า แฟรงกี้กลัวคุณยายมาก เพราะรู้ว่าคุณยายจะไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆ แฟรงกี้กลัวคุณยายของกระต่ายน้อยมาก แฟรงกี้รู้สึกผิดและอับอายกับการกระทำของตน หลังจากที่คืนกล้วยหอมให้กระต่ายน้อย แฟรงกี้ก็รู้สึกผิดที่ขโมยของคนอื่น เขาเข้าใจแล้วว่าการขโมยของคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี และทำให้คนอื่นเดือดร้อน แฟรงกี้ตัดสินใจว่าจะไม่ขโมยของใครอีก และจะขอโทษกระต่ายน้อยที่เคยขโมยของ แฟรงกี้อยากเป็นจิ้งจอกน้อยที่ดีและมีเพื่อนๆที่รักเขา วันรุ่งขึ้น แฟรงกี้เดินไปหากระต่ายน้อยและขอโทษที่ขโมยของ กระต่ายน้อยให้อภัยแฟรงกี้เพราะเห็นว่าแฟรงกี้สำนึกผิดแล้วจริงๆ แฟรงกี้และกระต่ายน้อยกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิม ทั้งสองเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข และแฟรงกี้ก็สัญญาว่าจะไม่ขโมยของของใครอีก ตั้งแต่นั้นมาแฟรงกี้ก็ไม่เคยขโมยของของใครอีกเลย แฟรงกี้เป็นจิ้งจอกน้อยที่น่ารักและมีน้ำใจ ทุกคนในป่าต่างก็รักแฟรงกี้ ป่าใหญ่กลับมาสงบสุขอีกครั้ง สัตว์น้อยใหญ่ต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และแฟรงกี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขนั้น